ที่มันผ่านมากระทบกับเราจริงๆเนี่ย เขาเรียกว่าศตวรรษที่ 21อันจริงศตวรรษที่ 21คือมันนานมาแล้วนะศตวรรษที่ 1เนี่ยนะเราพูดถึงนะ20 กว่าปีนะ ศตวรรษที่ 1คือ20 กว่าปีแล้ว28
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนิธา พรหมมน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1
หมุนไปไม่เคยหยุดนิ่ง ความรู้จริง
สวัสดีค่ะ นางสาวกศิริมณฑาโรงเรียนวัดห้วยแก้วค่ะ
เด็กตัวน้อย มือถือดินสอไว้ อยากให้เขาได้โตไปอย่างมั่นใจและมีฝัน 3 ถึง 6 ขวบคืออาแกแววงาม ต้องโอบล้อม
อันไหน
ด้วยความรักทุกวัน
นะคะและถ้า ChatGPT เนี่ยที่ฟรีอ่ะ เขาให้อะไรเราเมื่อก่อนใหม่ๆอ่ะให้เรา
1-3 เติมใจเติมพลังหลักสูตรใหม่ต้องสร้างฝัน
อะไรเราได้ไม่มาก เมื่อก่อนลองเล่นอยากจะทำกราฟิก ง่ายๆอินโฟกราฟิกตอนนี้เขาทำให้เราได้แล้วนะคะ
ให้เด็กนั้นได้โบยบิน
ทำการ์ดอวยพรทำบัตรมีรูปเราเปลี่ยนหน้าตาอย่างเงี้ย
คุณครูคือแส งทาง
เราก็มีให้เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือนะคะก็จะลองให้มันแก้อะไรนิดนึงนะคะ
ผู้ใหญ่ร่วมกันสร้างสร้างฝันกลางแสงทองให้น้องได้ก้าวไกล
ในเรื่องของ ChatGPT กับ Gemini มันจะเป็นตัวช่วยให้เราได้เป็นอย่างดีนะคะ
คนสำราญ งานสำเร็จปลุกใจเด็กไทยให้ใฝ่เรียนใฝ่รู้เรียนด้วยรักเล่นด้วยใจไม่ต้องเครียดเกินไป
แต่อย่างที่สปทเขาบอกว่า อยู่ที่เรารู้จักใช้ไหม นะคะอย่างตัวเองอ่ะลองให้เขาทำในเรื่องของกำหนดหน่วย
ยิ้มไป
นะคะ ไปทำให้ Gemini ก่อน
เรียนไป ใจก็เปล่งประกา
ถ้าเขารู้จัก 8468ไหมของสพปเขารู้จัก
ย คนสำราญงานสำเร็จ
โดยจัดการเรียนรู้โดยกระบวนการเรียนรู้ก็ได้
ก็ไปด้วยใจเด็กไทยไม่แพ้ใคร หลักสูตรใหม่สร้างได้ด้วยหัวใจ อนาคตสดใสอยู่ในมือเราเอง
ปรับหัวเรือที่ 5 ให้เป็นในรูปแบบของ gamification ก็คือ เริ่มแรกจะเป็นการใช้ ตัวที่ 5 ค่ะ การดูแลรักษา
คนสำราญงานสำเร็จเด็กไทยเก่งดีด้วยวิธี
อืมอืมอืม ค่ะ
แห่งรักรัก
อ่า มาปรับอ่า ค่ะถูกต้องค่ะ
คุณครูคือแส
แต่ยื่นเล่มเนี้ยมันต้องเปลี่ยนคำ
งทาง ผู้ใหญ่ร่วมกันสร้างสร้างฝันกลางแสงทองให้น้องได้ก้าวไกล
เนาะแล้วหนูก็เอา แค่นะคะ อะไรนะ ความสำเร็จอะไร
คนสำราญงานสำเร็จปลุกใจเด็กไทยให้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ เรียนด้วยรักเล่นด้วยใจ ไม่ต้องเครียดเกินไป ยิ้มไป เรียนไป ใจก็เปล่งประกา
ภายนอก ค่ะ
ย
เข้าได้เข้ามา
คนสำราญงานสำเร็จ
ค่ะ เพราะนั้นวิธีการที่เราจะถนัดหรือไม่ถนัดเนาะ
ก็ไปด้วยใจเด็กไทยไม่แพ้ใครหลักสูตรใหม่
แต่ มันสามารถทำทั้งสองอย่างนะคะแต่
สร้างได้ ด้วยหัวใจ
ความสามารถห้ามเปลี่ยน
อนาคตสดใส
ประสบการณ์ห้ามเปลี่ยน จุด
เอาให้